กราบสวัสดีพี่น้องผู้รักชาติทั้งหลายครับ ถึงวันนี้เรายังไม่คลายที่จะรักชาติจะไหมพี่น้อง เราถึงต้องมานั่งมาพบกันแทบทุกวัน แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะปราศัยผมก็ขออนุญาต ส่งใจไปแสดงความเสียใจ กับทหารหาญ และครอบครัว ตลอดถึงพี่น้อง ที่ เดือดร้อน จาก การรบกัน ที่ชายแดน เพราะความบ้าคลั่งของคนสองคน ที่มันเป็นเพื่อนกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมคงเย็นไม่ได้แล้ว ต้องชำระสะสางกันหน่อยแล้ว พี่น้องที่เคารพครับ ผมพยายามทบทวน ว่าวันนี้ เหตุการณ์ที่มันมาถึงวันนี้ มันเกิดจากเรื่องอะไร มันน่าเชื่อไหมว่าไอ้คนสองคนที่มันเป็นเพื่อนกันน่ะ มันจะทะเลาะ โดยเอาประเทศเป็นเดิมพัน เอาชีวิตทหารหาญเอาความเดือดร้อนของพี่น้องเป็นแสนเป็นเดิมพัน มันชั่วไหมพี่น้อง ผมดูดูแล้วที่จริงแล้วผมไม่น่าเชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ ผมพยายามไปทบทวน ตั้งแต่ไอ้บ้านี่มันออกจากโรงพยาบาล หรือโรงแรม วี ไอ พี ชั้นสิบสี่อะไร เพราะในนั้นไม่เห็นมันมีเตียงมีอะไรเลย แล้วมานอนอยู่ที่บ้าน เพื่อนรักก็บินมาเยี่ยมเลย มากินน้ำพร้าวอ่อนมาด้วยกัน มันรักกันถึงขนาดนี้ ผมคิดว่าคู่นี้ไม่มีวันที่จะรบกัน ยิ่งไปกว่านั้นอีก ก่อนหน้านั้น วันเกิดวันเกิดของเพื่อนฮุน ก็ไปฉลองวันเกิดกันที่พนมเปญ ในคฤหาสน์หลังใหญ่ เพื่อนฮุนก็เอาน้องสาว เอาลูกสาว ไปฉลองกันที่นั่น กอดกันกลมดิกเลย ลูกสาวก็กอดกับอุนเซนอุนเซนก็กอดลูกสาว น้องสาวก็กอดอุนเซนอุนเซนก็กอดน้องสาว มันกอดใกล้ชิดยิ่งกว่าสีกากบกอด ท่านเจ้าคุณชั้นเทพเลยพี่น้อง แล้วดูมัน วันนี้มันมาด่า ว่าไอ้อุนเซนนั่นบ้า แต่ไอ้คนด่าอุนเซนน่ะมันบ้ากว่าอุนเซน พี่น้องเดือดร้อนกันจะตาย ทหารตายไปแล้วไม่รู้กี่ศพ ไปเยี่ยมที่ศูนย์อพยพ มาไปร้องเพลงวันเกิด Happy Birthday อย่างนี้มันบ้ากว่าอุนเซนไหมพี่น้อง ใจคอมันดำขนาดไหน ไปร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday กันอยู่ตรงนั้น แล้วอย่างนี้พี่น้อง ไม่ตำหนิกันได้ยังไง ก่อนเกิดเหตุพี่น้องเห็นไหม ทหารปลักอกกันเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ไอเด็กๆมันทะเลาะกันนิดหน่อยเดี๋ยวจะไปสร้างสนามตะกร้อให้มันเตะกันแค่นั้นจบเคลียร์ได้ ตะกร้อบ้าอะไรพี่น้องเตะกัน ประมาณสามสิบสี่สิบกิโลไปใส่บ้านเรือนพี่น้อง จิบหายวายพวงกันหมดพี่น้องต้องหนีเป็นแสนแสนคนน่ะ ตะกร้ออะไรอ่ะ เห็นไหมพี่น้อง แก้ได้ไหม โบอีก โอ้อย่างนี้เดี๋ยวโทรคุยกับฮุนเซนเคลียร์ได้ เคลียร์ได้ไหมพี่น้อง เคลียร์ไม่ได้ เรื่องภาษีเหมือนกัน ติดตามมันขึ้นภาษีโอ้ยไม่เป็นไร สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวโทรกับตั้มนี่สนิทกัน เดี๋ยวโทรหาคุยกันรู้เรื่อง วันนี้รู้เรื่องไหมพี่น้อง แต่รู้เรื่องอ่ะ ลูกสาวมันไปสหรัฐอเมริกาได้แล้วล่ะ นี่ไงพี่น้อง โบทุกเรื่อง ขี้คุยทุกเรื่อง แล้วยิ่งไปกว่านั้น สร้างปัญหาให้กับพี่น้องให้กับชาติบ้านเมืองทุกเรื่อง แล้วอย่างนี้ เราจะเอาไว้ให้ เป็นสทรได้ยังไงพี่น้อง มันต้องเก็บไปไว้ที่สทรเรือนจำ ถึงจะเหมาะสม ถึงจะหมดความวุ่นวาย แล้วไอ้ลี่ล้อไอ้พวกกิกกี้ก็เช่นกัน พี่น้องเดือดร้อน ทหารก็รบกันตูมตูม เที่ยวไปบอกว่าเอ้ย สมควร ให้นายกรัฐมนตรีที่ศาลเขาสั่งพักร้อนน่ะ ให้กลับมาเป็นนายกต่อ ดูมัน ดูที่มันคิดกันได้ ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมที่มันว่างนะทำไมมึงไม่แต่งตั้ง เพราะอำนาจทหารนั้นมันอยู่ที่รัฐมนตรีกลาโหม แต่ไม่พูดถึง เบาะแบะ ปล่อยไอ้หมูวันเดียวดำน้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน วันแรกปืนนัดแรกดังขึ้นมา ที่กระเบนมันยิงมาก่อนนัดแรกเลยไอ้นี่บอกว่าเฮ้ย มันทำปืนลั่นมันไม่ได้รบกัน ลั่นบ้าบออะไรมันตลอดแนวชายแดนเลยพี่น้อง ปืนลั่นเหรอ ที่มันลาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดไปยิงกันตูมตูมนั่นปืนลั่นเหรอ เพราะฉะนั้นทหารเราก็เลยทำระเบิดลั่นบ้าง เอา เอฟ สิบหก ระเบิดลั่นใส่มันบ้างกริปเป็นลั่นใส่มันบ้าง ผมดีใจนะ เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยประกาศไว้ว่า ถ้าจัดการฮุนเซนนั้นต้องยิงบอลมัน วันนี้ยิงแล้วพี่น้อง ยิงบอลแล้ว มันถึงฮุนเซนมันถึงบ้าคลั่งอย่างที่เพื่อนเขาว่านั่นแหละ เห็นไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราจะปล่อยให้ตระกูลสองตระกูลนี้ มาทำให้พี่น้องชาวเขมร ทำให้พี่น้องชาวไทย มันทะเลาะกันไม่ได้ ทะเลาะกันแล้วไม่รู้จะหนีไปไหนอ่ะ เพราะรู้ว่ามันติดคัน เพราะฉะนั้นที่ฮุนเซนมันบอกว่า ประชาชนเขมรกลับกลับประเทศได้หมด กัมพูชาที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะ ถ้าไม่กลับมันจะถอนสัญชาติ เฮ้ยเรียกสทรไปคนหนึ่งด้วยเพราะมันสัญชาติเขมร เพราะพาสปอร์ตเป็นสัญชาติเขมรนี่ผมไม่รู้นะฮุนเซนมันว่า ว่าที่หนีได้เพราะฮุนเซนเนี่ยออกพาสปอร์ตให้ ก็แปลว่าพาสปอร์ตสัญชาติ กัมพูชา เพราะการฮุนเซนเอากลับไปด้วย พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ทหาร ต้องสังเวยชีวิตทั้งสองฝ่าย เพราะผลประโยชน์ไอ้สองสกุลนี้ จริงไม่จริงพี่น้อง เพราะคนทั้งประเทศ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นตรงกันเลย ว่าที่ทะเลาะกันมันไม่ใช่ทะเลาะบนผลประโยชน์ของประชาชน แต่มันทะเลาะกันบนผลประโยชน์ของพวกมัน แล้วพี่น้องดูดิ ไปเยี่ยมศูนย์อพยพ จริงเท็จไม่รู้ เห็นเขาบอกบริจาคสามแสน ก็ดี มากน้อยเราไม่ว่า แต่เมื่อประชาชน อพยพไปประมาณแสนคนนะพี่น้อง แล้วเอาแสนหารสามแสนดูดิพี่น้อง ได้เฉลี่ยหัวหนึ่งเท่าไหร่ สามบาทใช่ไหม แล้วไอ้จ่าสมคบอ่ะ มันโชว์ปืน อาร์ พี จี อย่างเดียวอ่ะ มันได้ตั้งแปดบาทแล้วได้กาแฟถุงหนึ่งด้วยพี่น้อง มันบ้ากว่าประชาชนคนไทยด้วย ดูดิ แล้วขี้คุย ผมรวยแล้วไม่โกง จัดอันดับเป็นเศรษฐีหนึ่งในสิบของประเทศไทย มีทรัพย์สินเป็นแสนแสนล้าน ผมไปอยู่เมืองนอกผมไม่ใช่นอนเฉยๆผมไปลงทุนผมไปหาเงิน เห็นไหม ดึงนักลงทุนมา กี่โบ ไปเห็นตั้งแต่เข้ามาเมืองไทยนี่แล้วนักลงทุนหนีหมด ตั้งแต่ลูกขึ้นมาบริหารประเทศชาติไปหมด จะมุ่งจัง มุ่งเรื่อง Entertainment ไอ้ Complex เนี่ย มั่นใจจัง ว่าจะหาเงินเข้าประเทศได้เป็นแสนแสนล้าน มันหารู้ไหมพี่น้อง Entertainment Complex นั้นมันมีคาสิโนอยู่ในนั้น มันมีการพนันออนไลน์อยู่ในนั้น สแกมเมอร์อยู่ในนั้น แล้ววันนี้ขนาดหลบหลบซ่อนซ่อน พระกสีกานั่นเองไม่ต้องสึกเพราะไอ้ตรงนี้แหละ ไปการพนันออนไลน์นี่แหละพี่น้อง นี่ดันไปถึงชั้นธรรมเลยได้กล่าวว่าเนี่ย จากชั้นราชชั้นเทพชั้น ชั้นธรรมเดี๋ยวอีนอยขึ้นชั้นพรหมหรือสมเด็จเนี่ย เห็นไหมพี่น้องมันลามไปถึง ศาสนา แล้วนี่ถ้ามันเอา ไอ้ตรงนี้มาตั้งที่การท่าเรือพี่น้อง อะไรจะเกิดขึ้น เพราะที่ท่าเรือมันให้เอกชนมาเช่า สามสิบปี พอครบสิบปีมันต่อล่วงหน้าแล้วไปอีกสี่สิบปี ห้าสิบปี ก็เก้าสิบเก้าปีพอดี เราเสียอะไรไปน้อง นั่นก็คือเสียดินแดนของเราเอง แล้วถ้ามันอยู่ต่อ มีอีกโครงการหนึ่งอีกโครงการ แลนด์บริดจ์นะ แลนด์บริดจ์เนื้อที่เป็นแสนแสนไร่พี่น้อง แต่ทำที่มันว่า แล้วให้เขาเช่าปี เก้าสิบเก้าปี พวกเราตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่ ตรงนี้ก็ยังเขายังเช่าอยู่ เห็นไหมพี่น้อง มัน ทำความชิบหายให้กับประเทศเนี่ย มันเป็นเจ็ดชั่วโคตร เห็นไหมพี่น้อง แล้วอย่างนี้เราปล่อยไว้ได้ไหม เราต้องทำยังไง เออ โอ้ยอย่าฆ่ามันเลย ไปไง ถ้าไปฆ่ามันเดี๋ยวเลือดมันหยดอยู่ในแผ่นดินไทยมันซวยอีกพี่น้อง คนเหล่านี้แม้แต่เลือดมันหยดทาแผ่นดินไทยไม่ได้มันไปทาที่อื่น มันเป็นอัปมงคลกับแผ่นดินไทย พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เบื้องต้น สิ่งที่เราจะต้องทำได้ทันที เราต้องให้กำลังใจทหารในฐานะ เขาเป็นแนวหน้า เป็นรั้วให้เรา เป็นกำแพงชีวิตให้เรา ผมว่าฮุนเซนเนี่ยมัน มันอยากให้ อยากให้มันยิงมาถึงบันจันทร์สองล่าดีกว่า เห็นไหม ไอ้ที่ว่าร้อย สามสิบกิโล ลากมาเลยเนี่ย ร้อยสามสิบกิโลเนี่ยเนี่ยมาตั้งเอากวางเนี่ยแต่แถวราชบุรีอ่ะ ถึง เห็นไหมพี่น้อง เพราะนั้น มันไม่ได้แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มะรืนนี้ เราก็ยกกระบวนไปให้กำลังใจ กองทัพไทย ที่ศูนย์แจ้งวัฒนะ จากนั้นอีกวันหนึ่งก็ไปกองทัพอากาศ อีกวันหนึ่งก็ไปกองทัพเรือ แล้วก็ ตำรวจแล้วก็มากองทัพบก นี่คือกำลังใจจากพวกเราที่เราจะส่งไปให้ทหาร ทำได้ไหมพี่น้อง พี่น้องที่ขวางอยู่ทางบ้านทำได้ไหม วันที่สองสิงหาคม เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เปิดเวลาเที่ยง มากันได้ไหมพี่น้อง ปากใต้มากันได้ไหม ตะวันออกมาได้ไหม อีสานมาได้ไหมพี่น้องที่อพยพไม่ต้องมา เฝ้าบ้านอยู่แถวนั้น ราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ระนองนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงสงขลายะลา มาเลยพี่น้อง มาแสดงพลัง ว่าเราห่วงประเทศไทย เรารักอธิปไตยของไทยของแผ่นดินเรา แม้แต่รางนิ้วเดียว เราก็ไม่ให้ใครมาเอา เพราะฉะนั้นมึงอย่าหมาย ว่ามึงจะมาเอาแผ่นดินเรา ทหารแม่ทัพภาคสองก็ดี วันเสาร์ที่สองอนุสาวรีย์ชัย พูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> นะครับ วันเสาร์ที่สองนะครับ ก็เสาร์ที่จะถึงนี่แหละ วันนั้นยี่สิบแปดโอ้มากันเยอะเลย วันเสาร์ที่สองต้องเยอะกว่าวันที่ยี่สิบแปด น้อยไม่ได้ เพราะเราเป็นคนไทย เรื่องอื่นทิ้งไว้ข้างหลัง ให้มาเห็นนะ แกนนำที่อยู่ที่นี่ ไม่กลัวคุก ไม่กลัวตาย ทุกท่านจะได้เจอหน้าพวกเรากันที่นั่นวันเสาร์ที่สอง สิงหาคม สัญญาได้ไหมพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องแถวพุทธมณฑล บริเวณนี้ ปริมณฑลนี่ ต้องมาให้ได้พี่น้อง ส่งสารไปถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน พี่น้องรัฐวิสาหกิจ สหภาพต่างๆลืมแล้วยัง ที่ทักษิณมันแปรรูปไปลืมแล้วยัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลืม มาเลย อย่านอนเกาสะเดออยู่ที่ในหน่วยงาน เพราะความจิบหายมันจะถึงแล้ว อย่าให้คนอายุแปดสิบเจ็ดสิบตรงนี้ มันนั่งตายุงตบยุงสู้เพื่อพวกเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า วันที่ยี่สิบแปดนี้ คลื่นมหาประชาชนจะยิ่งใหญ่ เออวันที่สอง มั่วแล้วพี่น้อง วันที่สองสิงหาคมนี่ช่วยเตือนด้วย รับรองพี่น้อง ผมว่าอนุสาวรีย์ชัยนี่มันจะเล็กลง แต่โดนทุกสายผมคิดว่ามันจะยาวเหยียด แต่เราต้องมีระเบียบวินัยพี่น้อง เพราะเรามาด้วยความรับ เรามาด้วยความรับผิดชอบ เรามาเพื่อชาติ ไม่ใช่มาตีกัน ไม่ใช่มาด่ากัน เราไม่ได้มาเรียกรัฐประหาร แต่เรามาให้กำลังใจทหาร เข้าใจยัง เห็นไหมไอ้พวกกิกกี้มันเข้าใจยัง พวกเราไม่ใช่มาสร้างความวุ่นวาย ที่มึงคิด มันไม่ใช่ พวกมึงสร้างความวุ่นวายจะเลียอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้มันเลียไปถึงไหน นายมึงตอนนี้ได้ข่าวว่าหมดแล้วนะ ฮุนเซนมันยึดหมดแล้วอ่ะ อุ้งเองเนี่ยไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บเนี่ยมอบดอกไม้มีสองขาวทั้งสองหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้พรรคพวกผมที่ไปเฉลี่ยมันบอกโอ้ยอย่าไปด่านายกเลย เพราะกฎหมายมันค้ำคอนายกอยู่บริจาคเกินสามพันไม่ได้ นั่นแน่แท้อีกแล้ว เดี๋ยวคิดให้ พรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ย เอาเอาไอ้ไอ้พวกแบรนด์เนมทั้งหลายกระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้าทั้งหลายที่ชุดเราเป็นแสนแสนน่ะ เอามาวางไว้ที่ทำเนียบแล้วประมูล ประมูล เพื่อเอาเงินตรงนี้ไปช่วยพี่น้อง ที่ประสบอยู่ทุกวันเนี่ยที่ประสบภัยสงครามอ่ะ ที่พ่อมันก่อขึ้นมา เห็นไหม รับรอง ผมว่าไม่ถึงชั่วโมงหมดพี่น้อง จะขายรองเท้ากระเป๋าเนี่ย ลูกละล้านสองล้านก็ทำได้ เพราะช่วงนี้มันช่วงระยะโยกย้ายพี่น้อง มันช่วงที่แสวงหาตำแหน่งอยู่ ไอ้คนที่จะเดินหน้าที่ต้องการตำแหน่งในเดือนกันยาตุลาเนี่ยแน่นอน ต่อให้ลูกละล้าน มันก็ซื้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ไม่จำเป็นต้องซักมาก่อนไอ้คนซื้อมันไปซักเองนะพี่น้อง เห็นไหมวิธีหาตังค์ ไม่ต้องตั้งคาสิโนคอมเพล็กซ์อะไม่ต้องอะ หาตังค์ง่ายๆ เพราะชุดหนึ่งปีหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งอะก็เอามาดิ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ไปถึงโน้น สามแสน ไอ้ตีไปวันเกิดอุนเซนน่ะ ผมว่าวายขวดหนึ่งเกินสามแสนนะพี่น้องไม่ให้วันเกิดอุนเซนน่ะ เห็นไหม แต่กับประชาชนนะได้อะไร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ เราประชาชนคนไทยเรารับสกุลนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะ ไอ้ ขอโทษเถอะ ที่ยังดีอยู่ก็มี ที่เขาไม่มายุ่งกับการเมืองก็มี แต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้พ่อลูกตรงเนี้ย ไอ้หน้าหลานตรงเนี้ย มันไม่รู้จะทำไงแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น เวลาจะหมดแล้ว เพื่อนพี่น้องยังอยู่อยู่ข้างล่าง มีหลายคนที่จะขึ้นมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องการชนะใครพี่น้อง เราไม่ต้องการมาไล่ใคร เราไม่ต้องการมากลั่นแกล้งใคร แต่ถ้ามึงขายชาติ ก็ช่วยไม่ได้ที่เราจะต้องไล่มันจะไม่ไปดอง เพราะฉะนั้น หลังจากวันที่สองสิงหาคม ก็ไม่ใช่ว่าจะหยุด ถ้ามันยังยังอยู่ในตำแหน่งบริหารประเทศนั้นเราไม่เอาแล้ว แล้วเราจะพบกันเรื่อยๆใช่ไหมพี่น้อง สัญญาไหม สัญญา สัญญา